بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติพระเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่พี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณต่อพระองค์ที่พระองค์ยังทรงไว้ชีวิตพวกเราให้ได้มีโอกาสกลับมาพบปะพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศาสนา วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเรื่องที่ผมอยากจะหยิบยกมาพูดคุยกับพี่น้องก็ยังเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับตอนที่ผ่านๆมาเพราะว่าตอนที่ผ่านๆมาเนี่ยเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการ รักเพื่อนในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราได้พูดถึง ข้อดีของมันนะครับว่าการที่เรารักเพื่อน ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราจะได้รับอะไรกันไปบ้าง นะครับตอนนี้มาถึงวิธีการที่เราจะเลือกคบหาและก็มอบความสนิทสนมให้กับใครดีล่ะ เราจะเลือกคบเพื่อนแบบไหนดีเราจะมอบความสนิทสนมให้กับเพื่อน เอ่อแบบไหนดีหรือว่ามอบให้กับใครดีเรามาดูกันทีละข้อทีละข้อ อันกอรอฟีได้กล่าวว่า คนทุกคนใช่ว่าจะเหมาะกับ การคบหาหรือว่าเป็นเพื่อนไม่ใช่ทุกคนที่ เหมาะสำหรับการคบหาหรือเป็นเพื่อนหรือบอกความลับให้แสดงว่าเราจะต้อง ไม่ใช่คบใครก็ได้จะต้อง เลือกเพื่อนที่ดีจริงๆเพื่อนที่เราไว้ใจจริงๆไม่ใช่ว่า คบกับใครแล้วก็เราบอกความลับของเขาทั้ง ความลับของเราให้เขาฟังทั้งหมดเลยมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนที่มีคุณลักษณะอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ทุกคนที่ เอ่อเหมาะกับการคบเป็นเพื่อนบางคน แค่รู้จักแค่ผ่านๆนะครับเพราะว่าด้วยกับคุณลักษณะหรือว่าคุณสมบัติของเพื่อน เรา มองแล้วไม่น่าจะมอบความสนิทสนมให้เราก็จะต้องเอ่อเลือกคบเพื่อนเช่นเดียวกัน อันกอมะบอกว่า จงคบกับคนที่หากเป็นเพื่อนกันแล้วเขาจะทำให้ท่านเนี่ยดูสง่างาม เมื่อท่านตกทุกข์เขาก็จะมาโอบอุ้มเมื่อท่านพูดพลาดพลั้ง เขาก็จะมาแก้ต่างหากเขาพบความดีในตัวท่านเขาก็จะเก็บมาพูดหากพบความไม่ดีในตัวท่านเขาก็จะแก้ไขแล้วก็ปิดบังเมื่อท่านขอเขาจะให้เมื่อท่านเกิดทุกข์เขาจะปลอบใจ เป็นคนที่รังควานท่านน้อยที่สุดและไม่ขัดแย้งกับท่านในทางใดๆก็ตามอันนี้ก็อีกความหมายหนึ่งนะอีกความหมายหนึ่งของการที่เราจะคบเพื่อนการที่เราจะเลือกเพื่อน ใครที่เป็นเพื่อนกันแล้วจะต้องมีคุณลักษณะเช่นนี้ตามที่อันกอมะห์ได้บอก เรามาดูเชคอะห์มัดอัลอาตะ เชคอะห์มัดบินอาตะกล่าวว่าการคบกับ คนขัดขาจะทำให้จิตใจพังทลายอันนี้เรา เราลองฟังดีๆนะครับ มันจริงไหมการคบหากับคนขัดขาจะทำให้จิตใจของเราพังทลายการคบการคบกับคน <coughs> เหมือนตัวเองจะทำให้สติปัญญาเพิ่มพูนทุกคนใช่ว่าเหมาะ แก่การคบหาและปรึกษาขอความเห็นใจและใช่ว่าทุกคนที่สามารถขอร้องได้นั้นจะสามารถเก็บความลับได้มีเพียงผู้ที่มีอามานะห์เท่านั้นที่สามารถจะเก็บความลับได้ความสำคัญของการคัดเฟ้นเพื่อนนั้น ดูหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นพอท่านกล่าวว่า <coughs> ท่านอันนี้วิธีจากท่านนบีเลยนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่าอัลมารอูอะลาดีนิคอลีลิฮิฟัลยันซุรอะฮะดุกุมมัยยุคอลิล คนเรานั้นมักคอยตามนิสัยเพื่อนสนิทแม้กระทั่งเรื่องศาสนาด้วยก็เช่นกันดังนั้นพวกท่านทุกคนจงเลือกเพื่อนสนิทให้ดี ฟันยันซุรอะฮะดุกุมมันยุคอลิลให้เราเลือกให้เราคัดเลือกเพื่อน ของเราให้ดีนะถ้าเราอยากจะเป็นคนที่เคร่งครัดศาสนาเราเป็นคนที่ อยู่ในร่องในรอยเนี่ยเราก็เลือกเลือก เพื่อนที่อยู่ในร่องในรอยอยู่ในมีศาสนาด้วยนะครับเราจะได้ประคับประคองกันไป เอาซาอีบอกว่า เพื่อนกับเพื่อนนั้นเป็นดัง ผ้าปะที่อยู่บนผ้า หากมันไม่เข้ากันก็จะทำให้ผ้านั้นดูไม่สวยอันนี้ก็จริงนะครับเราเป็นเพื่อนกันก็ต้องเป็นเนื้อเดียวกันเข้ากันให้ได้ไม่ใช่ว่า ค้านกันทุกวันขัดกันทุกวันชวน ไม่ชวนกันไปทำดีเลยชวนกันไปแต่ทำเรื่องที่เป็นข้อฝ่าฝืนมันก็ไม่ใช่ นะครับ คนต่อไปนักวิชาการคนถัดไปให้ เอ่อบอกวิธีการว่าเราจะคบคนแบบไหน เอ่ออิบนุซัมมักบอกว่า เพื่อนคนไหนที่ควรมอบความรักให้มากที่สุด มีคนถามมีคนมาถามอิบนุซัมมักนะถามว่าเพื่อนคนไหนที่ควรมอบความรักให้มากที่สุดอิบนุซัมมักตอบว่าคนที่ยึดมั่นในศาสนาอย่างสมบูรณ์คนที่มีสติปัญญาสมบูรณ์คนที่ไม่ประจบ สอพอต่อหน้าไม่ลืมเมื่อห่างไกลเมื่อท่าน เมื่อท่านเข้าใกล้เขาจะอุปถัมภ์เมื่อท่านเหินห่างเขาก็จะปกป้องรักษาเมื่อท่านขอช่วยเขาก็จะช่วยเมื่อท่านจำเป็นเขาก็จะต้องดูแลความรักทางการกระทำของเขาจะมากกว่าความรักในทางคำพูดซึ่งถือเป็นการพิสูจน์ความจริงอันนี้มันก็บ่งบอกถึงคุณลักษณะของการคบเพื่อนอีกแบบหนึ่งนะครับที่อิบนุซัมมาร์กบอกว่าเราควรจะคบเพื่อนแบบไหนเราดูให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าเอ่อคบใครก็ได้โดยไม่ได้เลือกเลยนะการที่จะมอบความสนิทสนมให้กับใครนั้นเราก็จะต้องดูเอ่อจะต้องดูให้ดีนะครับจะต้องดูให้ดี อุลามะบางคนบอกว่า เอ่อจงคบกับเพื่อนหนึ่งในสองประเภทนี้เท่านั้นหนึ่งคือคนที่สามารถเรียนรู้และได้ประโยชน์ทางศาสนาจากเขา นะบอกว่าให้คบแค่คนสองประเภทนี้คนที่ สามารถเรียนรู้และได้รับประโยชน์ทางศาสนาจากเขาหรือไม่ก็เป็นคนที่ท่านสามารถสอนและตอบรับเรื่องศาสนาจากท่าน นะ ส่วนประเภทที่สาม ขึ้นไปก็ ท่านจงหลีกห่างไปอันนี้สองอย่างนี้นะครับแบ่งถ้าแบ่งเพื่อนที่เราจะคบออกเป็นสองส่วนเนี่ย นะหนึ่งคนที่เราสามารถ ได้รับประโยชน์กับเขาได้เรียนจากเขาได้นะได้รับประโยชน์ในเรื่องศาสนาที่เราเรียนรู้จากเขาสองคนที่เราสามารถตักเตือนแล้วก็บอกกล่าวคนที่สามารถคนที่เราสามารถสอนเขาได้ตักเตือนเขาได้นะแล้วก็ฟังคำตักเตือนจากเราฟังคำสอนจากที่เราสอน นะครับเราก็ให้เลือกเพื่อนประเภทนี้ส่วนอื่นจากนั้น นะก็จงหลีกห่างก็คือถ้าไม่ใช่ข้อหนึ่งไม่อยู่ในข้อสองหรือว่าไม่ได้อยู่ในข้อหนึ่งประเภทที่สามนี่ก็น่าจะอย่างอื่นละนะครับท่านก็จงหลีกห่างไปซะ นะอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ เป็นการเป็นการเลือกคบเพื่อน มีชาอิรบางคนบอกว่า ท่านจงเป็นเพื่อนกับคนที่สามารถปิดความลับของท่านปิดความบกพร่องของท่านอยู่ร่วมกับความทุกข์ของท่านเผยแผ่ความดีของท่านและเก็บซ่อนความชั่วของท่านเท่านั้นหากท่านไม่หากท่านหาไม่พบก็จงเป็นเพื่อนกับตัวเองก็พอนะอันนี้ก็คืออีกเอ่ออีกเขาเรียกว่าอีกรูปแบบหนึ่งอีกความคิดเห็นหนึ่งว่าการจะเลือกคบเพื่อนควรจะเลือกอย่างไร นะครับเวลาเอ่อ ให้ดูซิเขาสามารถปกปิดความลับเราได้ไหมดูซิว่าเขาเนี่ยเอ่อ เวลาเวลาเรามีทุกข์เราไปปรึกษาเราประสบกับความทุกข์ยากเนี่ยเราไปปรึกษาเขาเขาให้คำปรึกษาเราหรือเปล่าก็ดูให้ดีนะครับมีอุลามะบางคน บอกว่า คุณสมบัติของเพื่อนที่ดีสามารถให้ประโยชน์จากการคบหาและการ การตีสนิทจะต้องมีคุณสมบัติห้าประการ นะครับการเอ่อการที่จะคบหาแล้วก็ให้ความสนิทแก่คนใด คนหนึ่งนั้นที่เราจะเลือกเอามาเป็นเพื่อนเนี่ยคุณสมบัติจะต้องมีห้าประการนี้นะครับหนึ่งมีสติปัญญาสองมีนิสัยดีสามไม่เป็นคนฟาซิกสี่ไม่เป็นผู้ที่ใฝ่บิดอะห์ไม่เป็นคนที่ทำบิดอะห์แล้วก็สุดท้ายไม่เป็นผู้ที่หลงในดุนยาเดี๋ยวเราลองมาดูทีละข้อทีละข้อว่าคุณสมบัติแบบนี้เมื่อมาเทียบกับตัวเราแล้วเมื่อมาเทียบกับเพื่อนเราแล้วเนี่ยเรามีมากน้อยกันสักปานใดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับข้อหนึ่ง คุณสมบัติข้อนี้ถือเป็นเงื่อนไขหลักนะ ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์ใดๆกับการเป็นเพื่อน กับคนกับคนโง่เขลานะท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าฟะลาตุศฮิบอะคัลญะฮลวะอียากะวะอียาฮุฟะกัมมินจาฮิลินอัดราฮะลีมันฮีนะอะคายูกาสุลมารอุบิลมารอิซามัลมารอุมาชาฮุวะลิชชัยอะลัชชัยมะกายีสุวะอัชบะฮ์วะลิลกัลบิอะลัลกัลบิดะลีลุนฮีนะยันกา เจ้าจงคบหากับ เพื่อน เอ่อเจ้าจงอย่าคบหากับเพื่อนโฉดเขลา จงห่างไกลระหว่างเขากับท่านก็คือให้ห่างไกลจากคนที่เป็นคนที่โง่เขลาเพราะคนเถื่อนทั้งหลายได้เปลี่ยนคนสุขุมให้เถื่อนเหมือนเขามามากต่อนักแล้ว นะอันนี้มันก็จริงนะครับถ้าสมมุติว่าเราเอ่อไม่ได้ระวังตัวหรือว่าเราไม่ได้ มีหลักที่ดีเนี่ยการที่เราไปคบเพื่อนที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะดึงเราไปสู่สิ่งที่ไม่ดีก็ได้ ดูคนให้ดูที่เพื่อน อยู่ก็ซุนมารอู บินมารอีดูคนให้ดูที่เพื่อน เมื่อเขาเดินไปด้วยกัน วะลิชัยอะลาชัยมะกอยีซุนวะอัชบะ สิ่งสองอย่างต่างมีมาตรวัดที่คล้ายและ เหมือนกัน วะลินกัลบิอะลัลกัลบิดะลีลุนฮีนะยันกอใจกับใจนั้นจะรู้กันก็เมื่ออยู่ด้วยกันอันนี้เป็น สิ่งที่บอก บ่งบอกถึงการเป็นเพื่อนแท้ว่าเราจะต้องคบคนที่มีสติปัญญาผู้มีสติปัญญาคือผู้ที่เข้าใจสิ่งต่างๆอย่างถูกต้องกับความจริงทั้งด้วยตัวเองหรือผ่านการชี้แจงอันนี้เราก็จะต้องเลือกคนที่มีสติปัญญานะครับการที่เรา คบกับเพื่อนที่มีสติปัญญาบางครั้งเนี่ยเราอาจจะพลาดพลั้งไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเราไปคบเพื่อนกับ เอ่อไปไปคบเพื่อนที่ มีสติปัญญาเนี่ยเขาก็อาจจะช่วยเหลือจะช่วยเหลือแล้วก็ให้ทางออกกับเราได้นะครับข้อที่สอง นิสัยดีคนคนนั้นเพื่อนคนนั้นต้องเป็นคนนิสัยดี ซึ่งก็เป็นสิ่งจำเป็นเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีเช่นเดียวกันเพราะบ่อยครั้งที่คนมีสติปัญญาและสามารถเข้าใจความได้อย่างถูกต้องเมื่อเผชิญกับความโกรธหรือตัณหาหรือความตระหนี่หรือความขลาดกลัวเขากับสยบต่ออารมณ์และยอมปฏิบัติสวนทางกับความรู้ที่เป็นจริงเพราะไม่สามารถบังคับตัวเองและไม่สามารถปรับนิสัยตัวเอง จึงไม่มีประโยชน์ใดๆกับการคบหากับเขาบางคนก็จริงนะครับมีนี่มีสติปัญญาดีแต่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้นิสัยอัคลากไม่ผ่านนิสัยไม่ดีนะครับเวลาเกิดเหตุการณ์บางเหตุการณ์เนี่ยระงับอารมณ์ไม่อยู่ นะจะต้อง สติปัญญาดีด้วยแล้วก็นิสัยดีด้วยมีอัคลากดีด้วยนะครับมีอัคลากมีอัคลากดีด้วย เอ่ออิบนุอบูฮาติมรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่าจำเป็นที่ ผู้มีสติปัญญาต้องรับรู้ว่าไม่มีความสุขใดจะเท่ากับการคบเพื่อนการได้คบเพื่อนและไม่มีความทุกข์ใด จะเท่ากับการขาดเพื่อนและการพยายามป้องกันสิ่งที่ไม่ดีให้เกิด เอ่อการพยายามป้องกันสิ่งที่ไม่ดี ไม่ให้เกิดกับเพื่อนที่พลอยทุกข์กับสิ่งที่ตนประสบเพื่อนที่ดีคือคนที่เมื่อเกิดทุกข์เขาจะปกป้องไม่ตำหนิเพื่อนในสิ่งที่พลาดพลั้งเขาคือมิตรทางนิสัยถ้าว่าต้องให้อภัยและขจัดความอิจฉาต่อเพื่อน การอิจฉาริษยาต่อเพื่อนเป็นตัวทำลายความรักเช่นเดียวกับการมอบความรักอย่างเหลือล้นเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่และจะไม่ปรากฏความเสียสละ จากจิตใจที่ไม่หวังดีอันนี้ก็เป็นวิธีการเลือกคบเพื่อนให้เราดูให้ดีนะครับให้เราเลือกเพื่อนของเราให้ดี ข้อต่อไป นะ คนที่เราจะคบด้วยเนี่ยจะต้องไม่ใช่ฟาซิกผู้ที่ใฝ่การทำบาปฟาซิกนะ จ้องแต่จะทำสิ่งที่ไม่ดีจ้องแต่จะไป มุ่งสู่การฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชวนไปทำไม่ดีเรื่อยเลย นะครับเพื่อนแบบนี้พวกเราตีออกห่าง นะตีตัวออกห่างเลย นะครับไม่ต้องไปคบค้าสมาคมด้วยรู้จักพอผ่านๆผิวเผินพอได้ทักทายก็ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไปไปคบเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยนะครับท่านพี่น้องก็เลือกหน่อยแล้วกันคนไม่ดีไม่มีประโยชน์ใดๆกับการคบหากับเขาเพราะคนที่ไม่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ไม่ประกันว่า <coughs> ไม่ประกันว่าจะไม่ติดนิสัยไม่รับรองการไม่รับรองการคบค้าถ้าว่ามันจะพลิก แปรผันไปตามตัวแปร อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะลาตุติอมันอัฆฟัลนากัลบะฮูอันซิกรินาวัตตะบะฮาวา เจ้าจงอย่าตามคนที่เราได้ปิดหัวใจของเขาจากการรำลึกถึงเราและตามตัณหาของตัวเองอันนี้ชัดเจนวะลาตุติอมันอัฆฟัลนากัลบะฮูอันซิกรินา วัตตะบะฮาวาอันนี้ชัดเจนในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเรา เจ้าอย่าได้เชื่อฟังอย่าได้ปฏิบัติตามคนที่เราได้ปิดหัวใจของเขา มาถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปิดหัวใจของเขาเนี่ย ให้ พ้นจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยนะคนที่โดนกั้นคนที่โดนปิดเนี่ยอัลลอฮ์ไม่รู้ว่าเขาจะย้อนกลับมาหรือว่าเลี้ยวกลับมาสู่หนทางที่ถูกต้องได้หรือเปล่านะครับฉะนั้นเราก็จะอย่าเราจะต้องไม่ปฏิบัติตามหรือว่าคอยทำคอยตามคนประเภทนี้นะครับจะต้องไม่ใช่ ฟาซิกหรือผู้ฝักใฝ่การทำบาป นะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟะอาริดอัมมันตะวัลลาอันซิกรินาวะลัมยุริดอิลลัลฮายาตัดดุนยา ฟะอาริดอัมมันตะวัลลาอันซิกรินาเจ้าจงปลีก ออกจากผู้ที่หันหลังให้กับการรำลึกถึงเราและไม่ปรารถนาสิ่งใดนอกจากแต่เพียงชีวิตในโลกดุนยาคนประเภทนี้เช่นเดียวกันก็ให้เราปลีกตัวห่างออกมาให้เราหลีกห่างออกมาอย่าไปคบนะครับอย่าไปคบให้เลือกหน่อย ฟาอาริดอัมมันตะวัลลาอันซิกรินาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่ง ใช้คำสั่งอย่างชัดเจนนะครับว่าให้เราปลีกตัวออกจากผู้ที่หันหลังหรือว่าผินหลังให้กับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ และไม่ปรารถนาสิ่งใดเลยวะลัมยูริดไม่ต้องการอะไรและอิลลัลฮายาตัดดุนยายกเว้นว่าการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้เท่านั้น นะคนประเภทนี้เราก็อย่าเอามาเป็นเพื่อนนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลาตุซอฮิบอิลลามุมินันท่านจงคบหาเพียงกับมุมินเท่านั้นวะลายะกุลตอามะกะอิลลาตะกียุนและจงให้คนยำเกรงต่ออัลลอฮ์เท่านั้นที่ได้กินอาหารของท่านนะครับอันนี้ก็เป็นคำสั่งจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาเราจะลบเวลาเราจะเลือกคบเพื่อนเราก็ นะ หมายถึงเพื่อนสนิทด้วยนะครับการที่เราจะมอบความรักความสนิทสนมให้กับใครสักคนหนึ่งเราจะต้องเลือกให้ดีให้มีคุณสมบัติตามที่ บรรดาอุลามะเขาได้วางเอาไว้นั่นนะครับว่าจะต้องมีคุณลักษณะยังไงกันบ้าง นะคนต่อไปคุณลักษณะถัดไปจะต้องเป็นผู้ที่ไม่ใช่มุบตะเดียมุบตะเดียก็คือคนที่ฝักใฝ่บิดอะห์ทำบิดอะห์อยู่ตลอดเวลาทำอุตริกรรมอยู่ตลอดเวลานะ คนทำบิดอะห์เนี่ยเรา น่ากลัวด้วยเพราะว่าเขาเนี่ย คิดอยู่เสมอว่าตัวเองเนี่ยอยู่บนหนทางที่ถูกต้องนะแล้วก็จะไม่ค่อยเชื่อฟังใครเท่าไหร่เวลามีคนตักเตือนนะเวลามี คนไปบอกไปกล่าวไปตักเตือนเนี่ยก็จะไม่ฟังเพราะว่าเขาคิดว่าเขาอยู่บนหนทางที่ถูกต้อง อันนี้คือมุบตะเดียนะ อัลอาซียังดีสักกว่ากลุ่มเนี่ยนะคนที่ฝ่าฝืนคนที่ปฏิบัติสิ่งไม่ดีเนี่ยพอสักวันหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดใจให้เขาให้ได้รู้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เป็นความผิดเป็นความผิดบาปสักวันหนึ่งอัลลอฮฺเปิดใจเขาก็จะกลับเนื้อกลับตัวมาสู่หนทางที่ถูกต้องแต่มุบตะเดียเนี่ยเขาคิดอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเป็นอิบาดะห์อยู่ในหนทางที่ถูกต้องอยู่แล้วยากที่จะกลับมาสู่หนทางที่ถูกต้องนะครับก็ฉะนั้นอย่า เลือกนะอย่าอย่าไม่คนที่เราจะคบหรือว่าให้ความสนิทสนมด้วยเนี่ยจะต้องไม่ใช่มุบตะเดียนะครับผู้ที่ฝักใฝ่บิดอะห์ สุดท้ายไม่ใช่ผู้ที่ฝักใฝ่ในโลกดุนยานะใครที่มีเพื่อนที่เอาแต่จะเอาเรื่องโลกอย่างเดียวเลยไม่เอาอาคิเราะห์เลยเราก็ไม่ใช่นะครับเพราะสิ่งที่จะทำให้ท่านพี่น้องแล้วก็เพื่อนของท่านพี่น้องรอดพ้นนั่นก็คือการที่เราปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ตอนที่เราอยู่ในโลกดุนยานี้เพื่อไปสู่อาคิเราะห์ไม่ใช่ว่าเราทำทุกอย่างแล้วเราจะอยู่ใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้อย่างเดียวไม่ใช่เราจะต้องไป เอ่อโลกที่มันถาวรโลกที่มันคงทนอยู่ตลอดเวลานู่น ก็คือโลกอาคิเราะห์ดุนยาเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็สูญสลายไป นะเดี๋ยวมันก็ซาอิละตุนหรือว่าฟานียะตุน นะ เดี๋ยวมันก็สูญสลายหายไปแต่ว่าอันอันอาคิเราะห์ฮิยัลบากียะห์ ส่วนโลกที่จะอยู่ตลอดไป อยู่อย่างจีรังยั่งยืนเนี่ยก็คือโลกอาคิเราะห์โลกแห่งความผาสุกนะครับก็ให้เราก็ให้เราเลือก เพื่อนให้ดีไม่ใช่เอาเฉพาะคนที่ฝักใฝ่แต่เรื่องดุนยาอย่างเดียวอาคิเราะห์ไม่เอาเลยก็ไม่ใช่นะครับฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติเอ่อหรือว่าลักษณะการเลือกคบเพื่อนเราจะต้องคบเพื่อนเอ่ออย่างไรเราจะมอบความสนิทสนมให้กับเอ่อคนประเภทไหนไปบ้างนะครับก็อินชาอัลลอฮ์คงจะได้มีประโยชน์แล้วก็ได้กลับมาตรวจสอบกันว่าเราเป็นแบบไหน แล้วก็ในหมู่เพื่อนของเราเนี่ยเป็นแบบไหนเรา ทำเหมือนกันไหมเรามีความรู้สึกเดียวกันไหมหรือว่าเพื่อนไปอีกทางเราไปอีกทาง นะครับฉะนั้น ก็ขอฝากพี่น้องเอาไว้นะครับคงจะต้องจากลาพี่น้องไปด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮุ
จบไปแล้วเป็นอาจารย์
ชากีรีน รำมะสิท
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน